สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมากินข้าวหมกปลายอนค่ะพี่น้องค่ะ แกงหน่อต่าว แซ่บๆกันเลยเอากินหนู ไม่ต้องเหยียบเดี๋ยวมันจะไม่เห็นกับข้าวนั่นแหละเอากิน กินข้าวนำยายน้อยเด้อกินข้าวบ่หนูมา
กินกับอะไร
หมกป่ายายบ่ได้ใส่พริกเด้ยายใส่เป็นหน่วยหมกปลายอนเด้ มาแม่
กินอันนั้น
ยายเฮ็ดให้หนูเลยเนี่ย เฮ็ดให้หนูกินได้เนี่ยผู้ใหญ่ยักเผ็ดก็กับอ๋อกับพริกอ๋อ กัดยืด อยู่อย่างวัดบึงกาฬค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาบ้านค่ะหาลูกหาหลาน เผ็ด <coughs> ตั้งข้างหลังอะไรหนู <coughs> กัดบักพริกสำลัก <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเลย <coughs> ลวกคะน้าแซ่บ <coughs> เอาข้าวกับยายไหม ข้าวกับยายไหมลูก หนูดึงกระมังออกไปเลย หนูดึงกระมังออกไปเลยหนูจะเข้ามา หนูอย่ากินไอ้นั่นนะหนูกินอย่างนี้ลูกนี่กินไปทีละชิ้นมันจะได้ไม่นั่นเหลือมันจะได้ไม่เป็นไอ้นั่น เนี่ย กินไปทีละชิ้นทีละชิ้นเอา <coughs> ฮันนี่หิวข้าวเหรอ อย่ากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเหลือเป็นเงื่อนให้คนอื่น กินเป็นโตๆไป ครับ คะน้าลวก คะน้าลวกแซ่บ <coughs> แค่อย่างลูก
ชงนม จะทำหวานเย็นกิน
ลมพัดมาชื่นใจ <laughs> ของหวานเนี่ยกินนะเนี่ยกินได้นะ
อยู่ในหม้อเหรอ
เนี่ยเหลือแค่นี้แม่หนูขายหมดแล้ว
โอ้ยบอกให้เหลือไม่เอา
นั่นแหละเหลือแค่นั้นแหละกินเลย อร่อย ทีแรกมันอยู่ในหม้อ ทีเนี้ยยายก็เลยตักใส่ถ้วยไว้ครอบไว้ แมลงวันมันเยอะ จิ้มไม่ได้เยอะไปน้ำเผ็ดพริก มันจะใส่ไม่ได้ตำใส่เป็นลูก กลัวน้องอาร์มกับน้ำขิงกินไม่ได้ อร่อยผัก ยอดคะน้าหวานหวาน แกงนอตาวนอหวาย รวมกัน มะม่วงกระสอ มะม่วงกระสอค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดรู้จักแด่ มะม่วงหยัดโบก ยายมันจะได้ล้างตู้เย็นน้อย หมกปลามันต้องปลาตัวใหญ่ๆสิเนาะ แม่เพิ่นไปซื้อปลาตัวน้อยมา มันเลยมีแต่ก้าง หนูเอาอะไรมาให้ยายใส่ก้างหน่อยดิ เอาถ้วยน้อยมา แซ่บพี่น้องเอ้ย อยู่ในเมืองก็บ่ได้กิน อยู่บ้านนอกก็ มาบ้านเฮาก็ได้กิน มาบ้านเฮาก็กับข้าวกับปลาบ่อึด
กินได้เต็มที่
อาฮอนเมื่อวานนี่จ้ะ อนาคตก็บ่แน่ละ กลับบ้านมาอยู่นำลูกนำหลานก็บ่ฮู้ละ เดี๋ยวเบิ่งซะก่อน ตอนนี้เฮือนนั่นยังอยู่บ่ได้อยู่ เฮือนนั่นเขาเช่าอยู่ตอนนี้ เอาให้เพิ่นเช่าอยู่เฮือนค่ะ เฮือนยังบ่ว่าง มาเห็นหน้าปุ๊บลูกค้าก็ฮ้องนวดโลด ยังบ่มีเวลาไปนวดให้เพิ่นเทื่อ โอ้ย นวดให้แด่ ว่าซั่น คิดฮอดอยู่ ว่าซั่น นอนบ่หลับ ว่าซั่น ลูกค้าเคยนวดเพิ่น โตก็บ่ว่าง ตื่นมากะเฮ็ดนำคลิปพี่น้องเอ้ย งานการยังบ่ทันได้ส่งเพิ่นเทื่อเนี่ย มาแซ่บๆ นำกัน หมกปลายอน แซ่บคัก เดี๋ยวสิอันหาซื้อปลาย่างตัวใหญ่ๆมาหมกอีกจักเทื่ออยู่ หมกใส่อุตัวใส่ข้าวเบื่อหลายๆ ครับ ยายน้อยอยู่บ้านแม่ดอง
ไม่ได้ถามเพื่อนเจ้าพ่อแม่เลย
แม่ดอง
ส่งเผื่อแม่ได้ไหม
ไม่บอกอ่ะ
ฮะ ส่งเผื่อย่าได้ไหม
บ่ได้อยู่บ้านตัวเองอยู่บ้านแม่ดองตอนนี้ค่ะ เพราะว่าลูกอยู่พี่หลานอยู่พี่
หลานเก็บอยู่พี่
ลูกอยู่พี่หลานอยู่พี่มาก็เลยมาอยู่พี่
ส่งให้ย่าหน่อยน้ำร้อน
เฮือนตัวบ่มีดอกเฮือนตัวเพิ่นอันให้คน
โอ้ยเอาน้ำอะไรใส่ลูก
เฮือนตัวให้คนเศร้าอยู่ ถ้าไปอยู่เฮือนตัวก็อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวก็บ่อยากอยู่เหงาหงอย อยู่พี่ลูกหลานแตกบึ้มๆอยู่ แกงหน่อเต้าหน่อหวาย รวมกันครับ ผักมันมีประโยชน์พี่น้องเอ้ยกินหลายๆผัก ดอกคะน้าต้มยอดคะน้าต้มเปื่อยๆครับ กับข้าวหลายหลายเต็มเฮือนเต็มซาน น้ำยาขนมจีน เดี๋ยวผู้นั้นเอามาส่งให้เดี๋ยวผู้นี้เอามาส่งให้เต็มเฮือนอยู่พี่น้องเลยกับข้าว กินบ่บาดบ่ไหว ตู้สองหน่วยยัดเต็มอันยัด ตู้เย็น แซ่บ แซ่บหมกปลา แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันเนาะ กดปุ่มแดง